มาแล้วค่ะแนะนำตัวนิดนึงเนาะค่ะ
อ่าสักครู่
ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าค่ะ Facebook พี่เปียกแมงเม่าสำราญ แบงค์ชาลินีคนเดิมค่ะ ก็เป็นทีมงานแมงเม่าสำราญเป็นลูกน้องพี่เปียกค่ะ แบงค์ก็โฟกัสในเรื่องของหุ้นปันผล แล้วก็หุ้นกินคำใหญ่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ก็จะ อ่าศึกเจาะเจาะเกี่ยวกับพื้นฐานด้วยค่ะ นอกจากจะใช้เทคนิคอลแล้ว เพราะเราเป็นสไตล์ Hybrid Investor ค่ะ อืม
อ่ะอันนี้มาเลยนี่ตารางนะ
ใช่ค่ะใส่งบ
อ่าก่อนก่อนจะไปตารางนี่มีหุ้นตัวไหนยังเล่นได้อยู่ตอนนี้ที่แบงค์ดูอยู่เนี่ย
อืม ที่ยังเก็บได้อยู่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นขึ้นกันมาแล้วค่ะ ก็จะมีกลุ่มสื่อสารเลยค่ะ
อืม
InTouch Advance ค่ะนะคะ
ที่อยู่ในโซนราคาเล่นได้อยู่นะ
ใช่ค่ะ ที วี โอ ค่ะอืม
ที วี โอ เนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ค่ะ
อืม ที วี โอ นี่พี่ไม่ชอบเท่าไหร่
ก็แล้วก็มี ดิฟ ค่ะ ดี ไอ เอฟ พรุ่งนี้ค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ท่านที่ถือ ดิฟ ไว้ก็จะได้ เอ็กซ์ ดี ค่ะ ยี่สิบหก สตางค์ค่ะปันผลทุกไตรมาสค่ะ
โอเค วันนี้ไม่ได้ซื้อพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ว่าได้แล้วจ้า
อืม
อือฮึ แต่เราก็เก็บกันมาก่อนแล้วค่ะ ก็เอามาอัปเดตให้ทราบค่ะ
อืมอืม
ส่วนตัวอื่นๆ ก็เขียวเข้มนี่ก็คือกำไร สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่เปียก
โอเค
ค่ะ
ก็สรุปก็คือซื้อได้แค่
อ่าค่ะ จริง
InTouch กับ Advance ใช่ไหมตอนนี้ถ้าจะเล่นเล่นหุ้นปันผลถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น
โอเค
อ่า เดี๋ยวเราก็เลยงบเพิ่งออกด้วย ก็เลยเอางบมาดูกันค่ะพี่เปียก
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะ
แล้วก็เตือนสำหรับคนที่ซื้อดิฟไว้ว่าพรุ่งนี้มีปันผลแล้วนะครับ
เริ่มเลย ครับผม
จ่ายไตรมาสละครั้ง
ใช่ค่ะ ทุกๆไตรมาสค่ะ ก็สามเดือนจ่ายที
อืม
ปีหนึ่งก็จ่ายสี่ครั้งจ้ะ
อืม
ปีหนึ่งก็ประมาณบาทหนึ่งค่ะ
อืม อืม
มาเลย นี่ เรามาดูกัน หัวใจของการดูหุ้นกลุ่มสื่อสาร คือเราต้องมองไปข้างหน้าเสมอ นี่ก็สิ้นปีแล้วค่ะ เพิ่งผ่านลอยกระทงไป เราก็จะไปดูอนาคตทิศทางว่า เอ้ย ปีหน้ากลุ่มสื่อสารจะเป็นอย่างไรค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
แล้วก็ที่ อันนี้คือ อ่า งบของที่ Advance ค่ะ
อ๋อมันไม่ได้เขียนชื่อไว้โอเค
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะมา
เออขลังตั้งใจทำงานกว่านี้หน่อยนะเราอ่ะยังไม่มีชื่อหุ้นเลย
จ้ะ อุ๊ยโอ้โห เจ็บ ตาแฉะ ตาแฉะไปหมดแล้ว
เออ ตาแฉะเลย ออกงบมาไม่ยอมเขียนชื่อหุ้นพี่ก็งงไปพูดเรื่องอะไรวะ
อ่ะ
เอาทำงานต่อทำงานต่อ
ค่ะเนาะ จั่วหัวไม่มีจั่วหัวนะคะเนี่ย
เออไม่มีจั่วหัวได้ยังไงวะ
ไม้บรรทัดอยู่ไหนเนี่ยตีมือหนึ่งที
อืม
อ่าอันนี้เป็น หุ้น Advance ค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้มันก็มีประเด็นต่อเนื่องกันว่ามีพี่กัฟ
จ้ะ
อ่ามีพี่อินทัช แล้วก็มีพี่
อืม
Advance แล้วก็มีพี่ไทยคม
อืม
อ่าประมาณนี้ค่ะ ก็อ่ะมาเริ่มกันที่พี่ Advance ก่อนเลยทีเนี้ย
ครับ
เราจะดูว่าทิศทิศทางอนาคตเป็นยังไงเราดูงบตรงไหนนี่อันนี้เข้า Settrade ได้เลยนะคะแล้วก็ดูที่หน้าตาตัวอ่าหรือจะเข้าตัวเซตก็ได้พิมพ์หุ้น Advance นะคะหน้าแล้วเราก็จะเจอข้อมูลตรงนี้ค่ะเป็นข้อมูลงบค่ะอ่าทีนี้ดูง่ายๆเลยเราก็ดูที่ยอดขายค่ะพี่เปียกอืม ก็จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นจากตัว ปีที่แล้วค่ะพี่เปียก อืมเนี่ยค่ะเราดูอันนี้คืออ่า ปีหกห้านะคะอันนี้ปีหกสี่ปีที่แล้วจ้ะ ยอดขายเพิ่มขึ้นแล้วดูอะไร ดูกำไรสุทธิค่ะ อ่ะอัตรากำไรสุทธิข้างล่างค่ะก็จะเห็นว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ย ลดลงนะคะ อันนี้ดูคร่าวๆก่อนก็จะเห็นว่าเฮ้ยยอดขายมันเพิ่มขึ้นนะแต่ว่ากำไรอ่ะมันลดลงเดี๋ยวเราก็จะมาแกะไส้ในดูกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะอืม อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขตัวเลขงบดุลของหุ้น Advance ค่ะอืม ก็เราจะดูที่อัตราผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นค่ะก็จะเห็นได้ว่าลดลงไปอะค่ะจากตัวปีที่แล้วค่ะแล้วก็ลด ลดลงลดลงจากปีก่อนๆด้วยนิดหน่อยนะคะอืมอัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ก็คือเหมือนเรามีสินทรัพย์มาแล้วเฮ้ยสินทรัพย์เนี่ยมันให้ผลตอบแทนยังไงเออเนี่ยค่ะก็ประมาณสิบนิดๆก็จะ drop ลงไปหน่อย นะคะแล้วก็ต่อไปเราก็ดูที่อัตรากำไรขั้นต้นค่ะ ก็ drop ลงมาหน่อยก็แสดงให้เห็นว่าคร่าวๆว่า Advance เนี่ยถึงแม้รายได้เขาจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวกำไรเนี่ยเขาลดลงก็ทำให้ยัง โตไม่ได้มากเท่าไหร่ราคาก็จะยังเลย sideway อยู่ในกรอบอะค่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวกราฟกันอีกทีนึงเนาะอืมค่ะนี่ก็คือการดูงบคร่าวๆนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวนะคะอ่าสไลด์นี้ก่อนที่บอกว่าหาข้อมูลมาจากไหนเราหากันเองได้เลยง่ายๆค่ะก็ ก็เข้า Settrade เข้าไปแล้วคลิกไปที่ Fact Sheet เนี่ยแหละค่ะอืมแล้วงบเพิ่งออกด้วยเราก็คลิกเข้าไปดูคำอธิบายของงบด้วยก็ได้ค่ะเขาก็จะมี ผลการสรุปการ ดำเนินงานของไตรมาสสามมาให้ข้อมูลค่ะเป็นเป็นตัวหนังสือแล้วก็ดูทีนี้มาดูที่เนื้อหากันเลยค่ะอ่าที่บอกว่ารายได้อะมาจากไหนรายได้โตเนี่ยค่ะก็คือหัวใจของธุรกิจ <coughs> Advance นะจ๊ะก็จะมีทั้งลูกค้าระบบรายเดือนกับระบบเติมเงินก็คือเนี่ยค่ะรายได้เขาเพิ่มขึ้นจากจำนวนผู้ใช้บริการเหมือนคนมาเปิดเบอร์เพิ่มขึ้นนะคะพี่เปียก
อืม
นะคะอืม แต่ว่าถ้ามาดูระบบเติมเงินก็จะเห็นว่า รายเดือนเนี่ยโอเคแต่ว่าระบบเติมเงินก็ drop ลงไปนะคะก็คือลดลงไป สำหรับจำนวนผู้ใช้บริการนะค่ะทีนี้โอเค จำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นแต่ว่าเรามาดูที่ข้างล่างนี้ค่ะตัวนี้กลุ่มสื่อสารเขาก็จะใช้คุยกันใช้คำว่า อาปูค่ะ อาปูคืออะไร อาปูก็คือว่าเหมือนเนี่ยแบงค์ใช้ เอ ไอ เอส Advance เนี่ยค่ะแล้วแบงค์ต้องจ่ายค่าใช้โทรศัพท์เนี่ยให้กับ Advance เนี่ยหนึ่งเบอร์เนี่ย อือฮะต่อหมายเลขเนี่ยค่ะ Advance จะได้รายได้ตรงนี้เท่าไหร่อืมค่ะก็จะเห็นว่าเนี่ยมันลดลงนะคะ สรุปนะคะก็คือตัวเลขตัวนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ Advance เขาจะได้ รายได้เฉลี่ยค่ะ อ่าเป็นต่อเบอร์ต่อเดือนนะคะ
อ๋อรายได้ลดลงแล้วเนี่ยนะตอนนี้เหลือสี่หนึ่งแปดเองนะ
มัน ใช่ ใช่แล้วค่ะก็จะเห็นว่ารายได้ลดลง
อืมอืม
แต่ว่า ตัว เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในยุค ห้าจี กันมีใครได้ใช้ ห้าจี กันแล้วบ้างเอ่ย ก็จะเห็นว่าไอ้ตัว ห้าจี เนี่ยค่ะปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะพี่เปียกเนี่ยค่ะ
อืมอืม
จากปีที่แล้วประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ปีไตรมาสที่สามปีนี้เพิ่มเป็น ห้าล้านห้าแสนเลยนะคะ ก็เป็นเทรนด์นะ เนี่ยค่ะโอเคเนี่ยคร่าวๆดูไส้ในก็ดูประมาณนี้ก็จะเห็นว่าโอเค ยอดผู้ใช้และรายได้เพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่า ที่เราจ่ายให้ Advance เนี่ยค่ะที่ Advance ได้รายได้ต่อเบอร์ต่อเดือนน่ะลดลงนะอืมค่ะ อ่า แล้วก็มีคำอธิบายเราก็แกะเข้าไปดู ว่าเฮ้ยไอรายได้ที่ลดลงเนี่ยมันทำให้กำไรลดลงเนี่ยลงมาจากอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า อ่า ห้าจี ถึงแม้ปริมาณเพิ่มขึ้นก็จริงค่ะพี่เปียกแต่ว่าโปรโมชั่นเขาก็ร้อนแรงค่ะ
อืม
โปรโมชั่นร้อนแรงเหมือนว่าเนี่ยค่ะ อ่าปีนี้ค่ะ อ่า รายได้ที่เขาขายมือถือกับขายซิมอะค่ะ ก็ได้มาประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ แต่ว่าต้นทุนเนี่ยก็ เก้าพันแปดร้อย ค่ะพี่เปียก
อืม
ก็จะเห็นว่าแทบไม่ได้อะไรอะค่ะก็ อัดโปรแรงค่ะอืม
อืมอืม
มาดูอ่าอย่างปีที่ผ่านมาปีที่แล้วนะคะ ก็ หกพัน หกพัน กว่า ต้นทุนก็ หกพันสองร้อย เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละ ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าผู้ใช้เพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นก็จริง แต่ว่าต้นทุนเนี่ย มันก็สูงขึ้น รวมทั้งอัดโปรแรงด้วยค่ะ
อืม
อืม ประมาณนี้ แล้วก็กำไรขั้นต้นก็เลยแบบว่าลดลงนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายทางการตลาดก็สูงขึ้นด้วยค่ะ อืม จ้ะ ก็เป็นการดูงบคร่าวๆประมาณนี้ เพราะฉะนั้น
สรุป
ก็จะสรุป อ่า สรุปได้ว่าตอนเนี้ยราคา Advance ก็ยังไม่ค่อยไปไหนก็อยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าตัวกำไรของเขาอะค่ะ มันยังไม่ได้เติบโตมากนะจ๊ะ
อืม
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาดูราคารอให้มันตกมาที่เราต้องการแล้วก็เก็บปันผลได้ถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ทีนี้ในทางพื้นฐานเนี่ย โอเค ได้แล้ว มาทางเราก็ดูทางเทคนิคอลด้วย อันนี้แบงค์ใช้ตัวโปรแกรม Trading View ซึ่งเปิดทางเว็บเลยก็ได้อะค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เราจะดูหัวใจของเราคือเราจะดูผลตอบแทนเงินปันผลนะคะ เนี่ยใส่ข้อมูลนี้เข้าไปในกราฟด้วยก็ได้ค่ะ ก็กดไปที่รูปนี้ค่ะพี่เปียก
อืมอืม
นี่ แล้วมันก็สเต็ปสองก็เลือกที่การเงินนะจ๊ะ แล้วก็ไปเลือกสถิติ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ
อืม
กดดาวก็ได้กดดาวมันก็จะเป็นเหมือน favorite นะคะ
อืม
อืม ค่ะ นี่ แค่นี้ ก็จะออกมาเป็นหน้าตานี้แท้แด อ่ะ ทีนี้
ตัว
ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทน ก็คือเปอร์เซ็นต์เงินปันผลนะคะ จะเห็นว่าจะเห็นได้ว่าเวลาราคาลงมาเนี่ยค่ะ
อืม
อ่า ตัวเปอร์เซ็นต์เงินปันผลมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ดูคร่าวๆได้ แล้วก็หาจังหวะเก็บหุ้น Advance เพื่อรับปันผลกัน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณเนี่ยที่เห็นก็ประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยจ้าคร่าวๆ
เพราะฉะนั้น
ก็จะเห็นว่าทุก
เพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำให้ซื้อ Advance ที่ราคา
โซน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ
ครับ
อ่า ค่ะ เสริมนิดนึงเนี่ย เวลาราคาที่พุ่งขึ้นไปสูงๆ มันจะไม่ใช่แนวของคนเล่นปันผลแล้วจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ ราคาขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ เนี่ยผลตอบแทนเงินปันผลมันก็จะลดลงจ้า อ่า
อืม
เราก็ดูตอนเวลาราคาลงมาเนี่ยค่ะ จะไปสิครับ แนวปันผลอย่างพวกเรา
สรุปว่า
อืมเนี่ยแหละ
ซื้อหนึ่งแปดห้าได้
สรุป ใช่ค่ะ
ปันผลประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วครับผม
โอเคกำไรใกล้เคียงกับปีที่แล้วก็แปลว่าตัวเลขจ่ายไม่ต่างจากปีที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ อ่า นี่ก็เป็นหัวใจของการดูงบง่ายๆค่ะ เมื่อเราแบบว่า เออ แม่นแล้วเราก็จะมั่นใจแล้วก็ติดตามพื้นฐานสนุกไปกับมันนะจ๊ะ ทีนี้ อ่ะ มาดูที่พี่ InTouch บ้าง ทำไมถึงดูที่พี่ InTouch เพราะว่าที่ InTouch เนี่ย เขาเหมือนเป็น holding company ซึ่งเขาจะ อ่า ถือหุ้นรวมๆอยู่ในหลายบริษัทนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Advance ค่ะพี่เปียก
อืม
อืม ดู ดูคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็ดูที่เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นกับ อ่า ตัวผลตอบแทนของสินทรัพย์ ก็จะ drop ลงมาหน่อยค่ะ แต่ว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยดีขึ้น จ้า เราก็มาดูที่กราฟราคา InTouch เลยค่ะ พี่เปียก
อืม
แถวโซน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ
ซื้อได้
เก็บเพื่อรับปันผลได้
อืม
ใช่แล้วค่ะ เนี่ยก็จะเห็นว่าพอเวลาราคาลงมาค่ะ ผลตอบแทนปันผลก็จะสูงขึ้นค่ะ ตอนนี้ตอนที่ลงมารอบก่อนแถวโซนต่ำกว่า หกสิบเก้า เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่เปียก
อืมอืม
อืม เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ
ครับ
InTouch ก็สามารถเก็บเพื่อรับปันผลได้ค่ะ ไปรอรับปีหน้ากันเลยจ้า
ที่ราคา
เจ็ดสิบ บาทค่ะกลมๆ
โอเคครับ
อ่า ค่ะ ทีนี้เร็วๆนี้ก็ ก็เหมือนกับว่าพี่กัฟมาค่ะ เขาซื้อไทยคม
จากอินทัช
จาก InTouch
อืม
อ่า ในราคา เก้าจุดเก้าสอง
ครับ
ไอ้ราคานี้ก็อยาก อยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วราคาจริงๆของไทยคมเนี่ยมันดูตรงไหนว่าราคาเท่าไหร่ อ่า แบงก์ก็ไปเปิดเข้า เซ็ตเทรดเข้าไปดูได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ดูไทยคมเนี่ย ก็ดูที่มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยค่ะ ก็ราคา เก้าจุดเก้าสอง เลย เพราะฉะนั้นสรุป InTouch ที่ขายไทยคมให้พี่กัฟก็ไม่ได้อะไรนะคะ อืม ไม่ได้กำไรอะไรแต่แค่ว่าเขาโยกไทยคมเข้าไปอยู่ใต้การบริหารของใต้ใต้ใต้การดูแลของกัฟนะคะ อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าจะประมูลเกี่ยวกับเรื่องดาวเทียมกันนะคะ พี่เปียกประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อืมอืม
อืม เราก็ตามกันไปนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือว่าที่ไปแกะดูพวกงบมาค่ะ ของไม่ว่าจะ Advanced InTouch ก็เห็นได้ว่าบางทีเนี่ย ไอตัวกำไรที่ลดลงมาจากคอสเรื่องค่าไฟด้วยนะคะพี่เปียก
อืม
อืม เพราะฉะนั้นการที่พี่กัฟเข้ามาถือกลุ่มสื่อสารทั้งหมดเนี่ย อนาคตเนี่ยเขาก็จะต้องมีแบบการติด อ่า โซล่ามีนู่นนี่นั่น ก็คิดว่าอาจจะทำให้ตัวคอส อาหารค่าไฟเนี่ยอาจจะลดลงก็ได้ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องคอยตามกันดูนะจ๊ะ
อืม
อืม จบแล้วค่ะสำหรับหุ้นปันผลสัปดาห์นี้
เพราะนั้นสรุป Intouch ซื้อเจ็ดสิบ Advance ซื้อหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
โอเค อ่ะไปผ่าน
เพื่อรับปันผล จ้ะอันนี้ก็มาถึงเรื่องของหุ้นกินคำใหญ่ของเราค่ะพี่เปียก
ครับ
ก็มีลูกค้าสอบถามมาว่าเอ้ยอยาก all in น่ะเอาตัวไหนดีค่ะ
คือ all in เนี่ยจริงๆมันเป็น position ที่มั่นใจมากๆอ่ะ แล้วก็กะถือทิ้งไว้เลยเนี่ย ส่วนส่วนตัวเนี่ยชอบ บี วาย ดี ถ้าแต่แต่กราฟนี่ก็ซื้อได้แต่เผอิญ โอ อาร์ มันลงมาพี่ก็คิดว่าพี่สนใจสองตัว โอ อาร์ กับ บี วาย บี วาย ดี คอม แปดสิบ
โอเค
ราคาที่เห็นโอ
สรุปก็คือ
อาร์ เนี่ย all in ได้ บี วาย ดี ก็ตอนนี้ลงลงมาอีกแล้วก็เก็บได้แถวประมาณแปดสิบต้นๆเนี่ยแปดสิบตังค์ต้นๆ
โซนยี่สิบ ค่ะ งั้นก็สรุปนะคะก็สนใจเป็น บี วาย ดี คอม แปดสิบ ค่ะ
ครับ
ราคาโซนเก็บอันนี้แนวรับมาที่สองของเราเนี่ยค่ะแถวแปดสิบสตางค์บวกลบจ้าแล้วก็
อืม
โอ อาร์ ค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ค่ะ
อืม
อ่าฮะค่ะ โออาร์
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่จุดสอง
ที่ไปสืบมา ค่ะ อายุเยอะแล้ว นอนนอนก็น้อยช่วงหัวค่ำเริ่มล้า
นอน แล้วนอนน้อยแล้วเดี๋ยวบอลโลกจะทำไงเนี่ย
เออเมื่อไหร่นะคะเนี่ย
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
โอ้ยี่สิบเอ็ดธันวาเหรอคะพี่หรือพฤศจิกา
พฤศจิกา
อ๋อค่ะ
น่าจะได้ดูทุกแมตช์
ที่ไหนคะ หนูหนูก็ลืมไปแล้วว่าเขาจัดที่ไหนนะคะ
ดูที่บ้านเนี่ยดูที่ทีวีนี่แหละ ดูที่บ้านเรานั่นแหละที่ทีวีบ้านเรานั่นแหละ
เอ๊ะ
ไม่ต้องไปดูที่ไหนนะ
เอ๊ะเขาแข่งกันที่ไหนนะคะกา กา
กาตาร์กาตาร์
หนูก็อยากจะ แม่เผื่อจะแบบมีโอกาส
คือ คือคือไม่ต้องไปรู้มันมันเหมือนนักลงทุนอ่ะ คือเรื่องที่ไม่ควรรู้ก็ไม่ต้องไปรู้ก็ได้นะ เอาเป็นว่าได้ดูที่ไหนดูดูแค่ว่าเออวันนี้คู่ไหนวันนี้คู่ไหนก็พอแล้วเราก็นั่งดูไป
เหมือนทุก ท่านท่านต่อคือท่านไหนท่านรองไม่ใช่
เออแล้วคุณจะคู่เนี้ยคุณจะไปต่อเขาคุณจะลองยังไงดีกว่าดีกว่า
อ๋อ
มีตัวเจ็บไหมอะไรเงี้ยหาหาข้อมูลแบบเชิงลึกดีกว่าเออ
อ๋อค่ะเห็นที่ ค่ะเห็นถามสถานที่เพราะว่าจะได้คำนวณเวลาถูก
ไม่ต้องมันเดี๋ยวมันบอกเองว่า
อืม
<laughs> มันถ่ายกี่โมง
เดี๋ยวรู้เอง เห็นเห็นเขาก็มีเรื่องกสทชอะไรกันอยู่ด้วยช่วงนี้
อันนี้ก็ไม่ต้องไปรู้ว่าเขาไม่ต้องไปรู้ว่า
ประมูลประมูลลิขสิทธิ์
อันนี้ก็ไม่ต้องไปรู้ว่าเขารู้แต่ว่าวันนี้คู่นี้
รู้แค่ว่าเราจะดูคู่ไหน
<laughs> พอละ
คู่ไหนน่าดู
เออ
ถึงไหนแล้วคะเนี่ยอ๋อยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่จุดสองนะจ๊ะ
เอาก็เรา all in สองตัวคือ บี วาย ดี กับ โอ อาร์ ถ้าอยากจะ all in นะตอนนี้นะ แต่ว่าแบงค์ต้องทำความเข้าใจคนเล่นก่อนนะคือหุ้นพวกนี้เราไม่รู้เวลามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
เราก็ต้องถือไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้เหมือนหุ้นปันผลที่เรารู้ว่าซื้อแล้วเราจะได้ปันผลเท่านี้เท่านี้ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีปันผลนะ ซื้อแล้วต้องมั่นใจว่ามันจะกลับส่วนหุ้นเวียดนามเนี่ยมันยังลงอยู่พี่ก็เลยยังไม่กล้าแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหุ้นเวียดนาม all in ได้พี่จะบอก
อ่าค่ะเพราะลูกค้าก็ถามมาถึงตัว บี อาร์ ของเวียดนามว่าสามารถ all in ได้ไหม เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
เออ รอก่อนแต่ว่าคนที่
ถ้าพี่เปียกมั่นใจเดี๋ยวพี่
คนที่เล่นแบบเอ่อสะสมที่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็ว่าไปเดือนเดือนละรอบก็ได้ซื้อค่อยๆเก็บไปหุ้นพวกนี้
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มี
โอเค อันนี้ก็เป็นกราฟค่ะของ
มีอะไรเพิ่มไหม อ๋อ บี วาย ดี โอเค
บีวาย ดี ก็แปด แปดสิบสตางค์อ่า ตัวแม่เขาก็
แปดสิบห้าสตางค์
อยู่เลาะ
แปด
ค่ะ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเนี่ยค่ะโซนแนวรับของเรา
โอเคโอเคโอเคแนวรับอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
ก็ บี วาย ดี ก็
โอเค
ขอดูกราฟ บี วาย ดี ครับตัวล่างอีกที
ก็ดูดีค่ะ
ขอดูกราฟ บี วาย ดี ตรงล่างนิดหนึ่ง อ่าอ่าอ่าโอเค
นี่ค่ะ
ไอ้แท่งแท่งสีเขียวเยอะๆว่าแบงค์เห็นไหมก่อนที่จะลงเนี่ย อันนี้เป็นแท่งกลับตัวนะ
สัญญาณกลับตัว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ลุ้นว่าถ้าไม่มีนิวโลก็แปลว่า บี วาย ดี ราคาที่ที่แบงค์ให้ซื้อเนี่ยแปดสิบถึงแปดสิบห้าตังค์เนี่ยต่ำละ
ค่ะ
อ่ะไปต่อได้เลยครับ
มาดูซิข้อมูลเป็นยังไง อ่า การผลิตก็เพิ่มขึ้นนะคะพี่เปีย
อ่าว่าอะไร
อือหือ เนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว ปริมาณการขายก็เพิ่มขึ้น อืม เนี่ยค่ะ ก็ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะจ๊ะ อ่า โอเค อ่า อันนี้กราฟตัดไปเพราะว่าราคาขึ้นมาแล้วเนอะ เดี๋ยวไปดูโออาร์
ก็รอก็รออยู่รอมันหลุดโอเคนะไม่มันยังไม่หลุดแต่มันมีข่าวดีด้วยแหละคงหลุดยาก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม เราก็ไปโฟกัสที่ โอ อาร์ ละค่ะ ยี่สิบสี่ บาทจ้า โอเค อ่า อันนี้เวียดนามที่ ที่พี่เปียก อ่า คุยอยู่นะจ๊ะ ก็ยังมีนิวโลอยู่ค่ะ ช่วงนี้เวียดนามเขาก็ยังมีโบ๊ะบ้ากันอยู่เนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอคือสัญญาณกลับตัวที่แบบว่านั่นยังไม่มีเนาะ อ่า ต้องรอ
อืม
รอจ้า โล โลของรอบก่อนปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบสองจุดห้าค่ะพี่เปียกยังไงตัวนี้ตาม
โอเคคงคงใกล้แล้วล่ะอืม
เดี๋ยวตามดูก่อน
จ้ะ
อ่า อันนี้เป็นตัว อี หนึ่ง นะคะ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น นี่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เอฟ ยู ค่ะ ก็มี นิวโล จ้า ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตัวพวกนี้คือเราค่อยๆทยอยเก็บกันมันจะไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะคะ
อืม
อืม จบแล้วจ้า อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
ห้องไลน์บริการสำหรับพี่เปียกช่วงนี้ก็ข้อมูลทั้งพื้นฐานเทคนิคอย่างเข้มข้นเลยค่ะ พี่เปียกก็มาออกมาแบบว่าโพสให้กับลูกค้าส่งข้อมูลให้กับลูกค้าแล้วก็มีวิเคราะห์มุมมองต่างๆค่ะ ของแบงค์แบงค์ก็จะคอยอัปเดตเกี่ยวกับหุ้นปันผลแล้วก็หุ้นกินคำใหญ่รวมทั้งติดตามพื้นฐานมา ให้ทราบกันนะจ๊ะ
โอเคจ้า
ถ้าใครคิดว่ามันใช่ ก็เปิดพอร์ตได้เลยค่ะ สแกนตัวนี้ได้เลยนะคะ มีอ่านี่เป็น Official Line เป็นระบบออโต้ก็จะแนะนำขั้นตอนการเปิดพอร์ตออนไลน์ หรือโทรมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก จ้า